คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตรการคำนวณเด่นล่างระยะยาวนับแบงค์พันยี่สิบงวดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ต่อมาจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วเป็นแบงค์พันสิบเก้างวดนะคะ มันก็เดินต่อมานะคะ โดยสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วคำนวณได้สอง ห้า เจ็ด แปดนะคะ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสอง สองนะคะ เลขเด่นก็เข้ามาที่เลขสองนะคะ เราก็จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อค่ะ สูตรนี้จะใช้หลักพันบวกสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่สองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสามบวกสองบวกหนึ่งค่ะ โดยก่อนที่เราจะมาคำนวณสูตรนี้พร้อมๆกันนะคะ เรามาดูสถิติการเดินย้อนหลังของสูตรนี้กันก่อนนะคะ สำหรับสถิติย้อนหลังของสูตรนี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นงวดแรกนะคะ งวดแรกงวดมิถุนายนนะคะ ที่ออก ห้า หนึ่ง หก สี่ หก หนึ่ง และสองตัวล่างออก สี่ หก นะคะ เราก็จะคำนวณโดยใช้หลักพันนะคะ บวกหลักสิบล่าง บวกร้อยหน้าครั้งที่สองนะคะหกบวกสี่ได้สิบค่ะ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดอ่ะ มันก็จะได้เลขรวมอยู่ตรงนี้นะคะ สิบเจ็ด เรานำสิบเจ็ดมาบวกเลขคงที่ สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ดนะคะ ใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ ผลการออกรางวัลนะคะ สองตัวล่างนะคะ ออกสองเก้านะคะ งวดนี้ก็เข้ามาที่เลขสองนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่สองนะคะ ที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้ สอง ห้า เจ็ด แปด นะคะ สอง ห้า เจ็ด แปด ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปด หกนะคะ ออกแปด หก ก็เข้าที่เลขแปดนะคะ งวดที่สามนะคะงวดที่สามที่สูตรนี้เดินคำนวณได้สามหกแปดเก้านะคะผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกแปดแปดค่ะเข้าที่เลขแปด งวดที่สี่นะคะงวดที่สี่คำนวณได้ศูนย์สามห้าหกค่ะศูนย์สามห้าหก สองตัวล่างออกห้าแปดนะคะก็เข้าที่เลขห้านะคะ งวดที่ห้าที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้สามหกแปดเก้าค่ะสามหกแปดเก้าผลการออกรางวัลออกแปดเก้างวดนี้เข้าทั้งเลขแปดและเลขเก้านะคะ งวดที่หกค่ะคำนวณได้สองห้าเจ็ดแปดนะคะสองตัวล่างออกสองศูนย์เข้าที่เลขสองค่ะ งวดที่เจ็ดที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้แปดหนึ่งสามสี่ สองตัวล่างออกแปดห้านะคะเข้าที่เลขแปดนะคะ งวดที่แปดที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้ห้าแปดศูนย์หนึ่งนะคะสองตัวล่างออกห้าเก้านะคะก็เข้าที่เลขห้านะคะ งวดที่เก้านะคะงวดที่เก้าคำนวณได้เก้าสองสี่ห้าผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกหนึ่งห้านะคะเข้าที่เลขห้านะคะ งวดที่สิบที่สูตรนี้เดินนะคะ คำนวณได้เก้าสองสี่ห้าค่ะผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเจ็ดเก้างวดนี้เข้าที่เลขเก้า งวดที่สิบเอ็ดค่ะงวดที่สิบเอ็ดคำนวณได้สองห้าเจ็ดแปด สองห้าเจ็ดแปด สองตัวล่างออกสามสองนะคะงวดนี้เข้าที่เลขสอง งวดที่สิบสองนะคะงวดที่สิบสองที่สูตรนี้เดินนะคะคำนวณได้หกเก้าหนึ่งสองค่ะสองตัวล่างออกแปดหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่งนะ งวดที่สิบสามนะคะงวดที่สิบสาม สามหกแปดเก้า สามหกแปดเก้า ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกเก้าเจ็ดนะคะเข้าที่เลขเก้านะคะ งวดที่สิบสี่นะคะงวดที่สิบสี่คำนวณได้แปดหนึ่งสามสี่ สองตัวล่างออกแปดหนึ่งก็เข้ามาสองหลักนะคะที่แปดและหนึ่ง งวดที่สิบห้าค่ะงวดที่สิบห้าคำนวณได้หนึ่งสี่หกเจ็ด สองตัวล่างออกหกแปดเข้าที่เลขหก งวดที่สิบหกนะคะงวดที่สิบหก เจ็ดศูนย์สองสาม คำนวณได้เจ็ดศูนย์สองสามนะคะสองตัวล่างออกศูนย์หกนะคะเข้าที่เลขศูนย์นะคะ งวดที่สิบเจ็ดนะคะที่สูตรนี้เดินคำนวณได้สี่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะสี่เจ็ดเก้าศูนย์ สองตัวล่างออกเก้าสี่นะคะก็เข้าทั้งสองหลักนะคะเก้าและสี่ งวดที่สิบแปดนะคะงวดที่สิบแปดคำนวณได้ห้าแปดศูนย์สอง สองตัวล่างออกเก้าแปด อ่าเข้าที่เลขแปดนะคะงวดนี้เข้าที่เลขแปด งวดที่สิบเก้านะคะงวดที่สิบเก้าคำนวณได้เจ็ดศูนย์สองสาม สองตัวล่างออกเจ็ดเจ็ดนะคะก็เข้าที่เลขเจ็ดนะคะและงวดล่าสุดนะคะที่สูตรนี้เดินเป็นงวดที่ยี่สิบนะคะ เลขเด่นคำนวณได้สองห้าเจ็ดแปดนะคะสองห้าเจ็ดแปด สองตัวล่างออกสองสองนะคะก็เข้าที่เลขสองนะคะ นี่นะคะสถิติการเดินทั้งหมดยี่สิบงวดนะคะของสูตรนี้นะคะ ทีนี้สูตรนี้นะคะเราก็จะมาดูในงวดล่าสุดนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกสามนะคะใช้หลักพันบวกสิบล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่สองผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกสามบวกสองบวกหนึ่งนะคะ หลักพันคือเลขหนึ่งนะคะ สิบล่างคือเลขสอง และร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขสองนะคะ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้าค่ะ นำเลขห้ามาบวกเลขคงที่นะคะห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ค่ะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขเด่นล่างนะคะที่เราคำนวณได้งวดนี้นะคะคือเลขห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง จะมีเลขไหนมาให้เห็นบ้างจะมาหนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะเราก็ต้องมารอลุ้นผลกันในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกสามนะคะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ